สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์นะคะ ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะ ตัวเด่นที่วางไว้ให้ เอฟ ซี รอดูเลขเด่นประจำวันได้เพื่อ เอฟ ซี จะชอบนะคะ ทุกคนเราไปดูวันที่สิบก่อนว่าเข้าหรือหลุดวันที่สิบหลุดนะคะ ทุกคนจะให้เด่นสี่และห้ามาเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ทุกคนคะ หลุดนะคะ ทุกคนสี่กับห้าหลุดใจไม่รู้ว่าเลขไหลหรือไม่เพราะว่าใจเอาใบของวันที่แปดทิ้งไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะใจลืมเนาะทุกคน อย่างที่ว่านะคะ ทุกคนเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเพิ่นมาเลขเด่นประจำวันมาเก่าพี่น้อง มาศูนย์ประจำวันบางวันเจก็บอกบางวันเจก็ลืมนะคะ ทุกคนคะ บางมือก็บอกบางมือก็ลืมเด้อพี่น้องสำหรับเลขศูนย์ประจำวัน ใครอยากได้ก็ ทักขอได้นะคะ ทุกคน <laughs> เลขศูนย์ประจำวันจันทร์ฮอด อาทิตย์เนาะทุกคนเนาะ กะมีเข่ามีหลุดอะพี่น้องค่ะถ้าสมมติว่าเดี๋ยวเจจะบอกแนะนำแนวทางนะทุกคนถ้าสมมติจะให้เด่นสี่และห้าอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ไม่รู้ว่าเลขไหลหรือไม่จะทำใบหายนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนไม่ชอบสี่กับถ้าทุกคนไม่ชอบสี่กับห้าที่ใจวางไว้ให้ทุกคนไปดูเลขไหลของวัน วันที่แปดนะคะ ทุกคนเลขไหลหมายความว่าเลขความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคนมีเลขไหนบ้างนะคะมีเลขหนึ่งไหมมีเลขเก้าไหมถ้าไม่ตรงกับ ถ้าเลขไม่ไหลตามเลขงวดที่แล้วนะคะ ทุกคนคะกะ ให้สังเกตเอาพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบค่ะ ทุกคนค่ะแล้วจะดวงเฮาล้วนๆเนาะค่ะใจก็บ่ได้คำนวณเข้าทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่สิบสองนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ได้แปดได้สอง ก็เลขก็ไม่ไหลเหมือนเดิมนะคะงวดที่แล้วมาเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดก็แล้วแต่ความมักพี่น้อง หรือเจ็ดจะมาเราก็ไม่สามารถทราบได้เรามาดูคู่ใจก็จับคู่เอี่ยวมาเจ็ดอยู่นะคะ ทุกคนแปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหกหกแปด แปดเก้าเก้าแปดนะคะ สองค่ะสองแปดแปดสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสองทุกคนทุกคนสถิติไม่ได้สองเก้าสถิติไม่ได้แปดหนึ่งนะคะจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องแล้วแต่ความมักด้วยค่ะ คู่ตัวเจาะ สองแปดแปดสองนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นทุกคนคู่ตัวเด่นสองแปดแปดสอง คู่ที่ชอบนะคะทุกท่านค่ะเดี๋ยวหาก่อนนะคะทุกคน มีตัวเลขไหนบ้างนะคะทุกคนค่ะ หกแปดแปดหกนะคะพี่น้องเดี๋ยวแต่มักด้วยจ้าพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะอยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะหกกับหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันศุกร์ทุกรอบในวันศุกร์นะคะสำหรับใครที่ชอบเลขศูนย์ประจำวันศุกร์นะเมื่อนี้บ่ลืมนะพี่น้อง มีนะคะทุกคนศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์สามารถใช้ได้ทั้งวันศุกร์เผื่อชอบนะคะทุกท่านนี่คือนอกรอบเนาะค่ะทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นวันนี้อยู่ที่แปดและสองเด่นประจำวันหกกับหนึ่ง แปด หก หก แปดจับให้คู่ที่ชอบแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดบริจับให้จับคู่หนึ่งเสียดายสถิติแปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เก้าเสียดายสถิติวันที่สิบนะคะทุกคน สองค่ะสอง หก หก สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก หก สองบริจับให้จับแต่สอง หนึ่งค่ะพี่น้องเสียดายสถิติสอง เจ็ดกับสอง ศูนย์นั่นแหละค่ะทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนความเสียดาย นะคะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องเด้อค่ะว่าพี่น้องสิมักบ่พี่น้องมักพี่น้องตามต่อพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านนะคะคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมันกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ